รัญญะ ปุติกายังวิหรันโตทีคายุ กุมารังอารัปปะเททีติณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงเรื่องอายุวัฒนกุมารเพื่อเพิ่มเติมเฉลิมศรัทธาของท่าน ของท่านเนื่องในการทำบุญอายุคราวนี้ตามสมควรแก่เวลา ก็และการทำบุญอายุนี้มีนิยมทำกันมาแต่โบราณกาลผู้กระทำบุญอายุทั้งหลายนั้นย่อมมุ่งหมายผลปัจจุบัน คือความมีอายุยืนต่อไป ด้วยมีความเชื่อถือในใจว่าบุญอาจจะทำให้มีอายุยืนได้ เพราะมีเรื่องต่างๆประกอบทางหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ช่วยสนับสนุนให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาแน่วแน่ในใจว่าการทำบุญอายุจะทำให้อายุยืนยาวไปได้หลักธรรมในพระพุทธศาสนานั้น ได้แก่กรรมสี่ประการคือ อุปีฬกกรรมอันเข้ามาบีบคั้นหนึ่งอุปฆาตกกรรมอันเข้ามาฆ่าหนึ่ง อุปเฉทกกรรมอันเข้ามาตัดทอนหนึ่งอุปัฏ ถัมภกกรรมอันเข้ามาช่วยหนึ่งกรรมสี่ประการนี้แบ่งเป็นฝ่ายบาปสี่ฝ่ายบุญสี่ มีคำอธิบายไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค แห่งพระสุตตันตปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถาว่าอุปีฬกกรรม ฝ่ายบาปนั้นได้แก่บาปอันเข้ามาเบียดเบียนบุญ ฝ่ายบุญนั้นก็ได้แก่บุญเข้ามาเบียดเบียนบาป อุปฆาตกกรรมฝ่ายบุญบาปนั้นได้แก่บาปอันเข้ามาฆ่าบุญ ฝ่ายบุญนั้นได้แก่บุญอันเข้ามาฆ่าบาป อุปัฏเฉทกกรรมฝ่ายบาปนั้นได้แก่บาปเข้ามาตัดบุญ ส่วนฝ่ายบุญนั้นได้แก่บุญเข้ามาตัดบาปอุปัฏฐัมภกกรรม ฝ่ายบาปนั้นได้แก่บาปสนับสนุนฝ่ายบุญนั้นได้แก่บุญช่วยดังนี้ มีคำอธิบายว่ากรรมที่เป็นบาปเป็นบุญซึ่งจะมาให้ผลนั้นมีอยู่ ส่วนที่ให้ผลประจำอยู่แล้วนั้นก็มีอยู่ กรรมที่จะมาให้ผล ที่เป็นบาปนั้นเรียกว่าบาปเคราะห์ ได้ในบาลีว่า ปาปะกะโหอันแปลว่าบาปจับหรือบาปถือเอา ส่วนบุญที่จรมาให้ผลนั้นเรียกว่าสุภเคราะห์ อันแปลกันว่าเคราะห์ดีหรือโชคดี บาปเคราะห์นั้นมีสี่คือบาปเคราะห์ที่เบียดเบียนซึ่งบุญอันให้ผลอยู่แล้วหนึ่ง บาปซึ่งเข้ามาฆ่าบุญอันให้ผลอยู่แล้วหนึ่ง บาปที่เข้ามาตัดบุญที่ให้ผลอยู่แล้วหนึ่งบาปที่ หนุน เอ่อนัวบาปที่หนุน บาปเก่าให้แรงขึ้นคือผู้ที่บาปให้ผลอยู่แล้วทำบาปเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ส่วนบุญนั่นเรียกว่าสุภเคราะห์ก็มีสี่เหมือนกัน คือบุญที่เข้ามาเบียดเบียนบาปอันให้ผลอยู่แล้วหนึ่งบุญที่เข้ามาฆ่าบาปอันให้ผลอยู่แล้วหนึ่ง บุญที่เข้ามาตัดบาปอันให้ผลอยู่แล้วหนึ่งบุญที่เข้ามาช่วยบุญ อันให้ผลอยู่แล้วคือบุญใหม่เข้ามาช่วยบุญเก่า ที่ให้ผลอยู่แล้วหนึ่งดังนี้โดยอัฏฐา โดยอัตถกถา สุตตนิบาตว่า มีธิดาเศรษฐีคนหนึ่งเป็นที่เกลียดชังของสามียิ่งนักเมื่อได้ทำบาปกาเมสุมิจฉาจารไว้ในชาติปางก่อนหนึ่ง ทั้งมีกลิ่นตัวเหม็นลายกาดตัวบาปที่เอาโคลนเหม็นใส่บาตรพระไว้ในชาติปางก่อน ด้วยความโกรธให้แก่พี่สะใภ้หนึ่ง คือชาติก่อนโน้นธิดาเศรษฐีนั้นได้เกิดเป็นบุรุษชอบทำชู้กับภรรยาผู้อื่น อยู่มาวันหนึ่งบุรุษนั้นได้ไปเที่ยวเล่นแต่ในเวลาเช้า พอพระมาบิณฑบาตพี่สะใภ้ก็ได้เอาขนมส่วนของบุรุษนั้นไปใส่บาตร พอพระเดินไปแล้วไม่ช้าบุรุษนั้นก็มาถึงพอรู้ว่าพี่สะใภ้เอาขนมของตัวใส่บาตรก็โกรธ จึงวิ่งตามพระไป แย่งเอาบาตรของพระมาเทขนมทิ้ง แล้วก็เอาโคลนตมที่เหม็นเหม็นใส่บาตรแทนเมื่อตายจากชาตินั้นแล้วก็ไปตกอเวจีนรกพ้นจากนรกนั้นแล้ว บุญกุศลอย่างอื่นก็ช่วยให้ได้มาเกิดเป็นธิดาเศรษฐี ให้กลับเพศบุรุษเกิดเป็นสตรีพอเกิดมาแล้วอานิสงส์ศีล ที่รักษาไว้ในชาติก่อนๆโน้นก็ตกแต่งให้มีรูปร่างผิวพรรณวรรณะสวยงามยิ่งกว่าสตรีทั้งหลาย พอเจริญวัยขึ้นก็มีบุตรเศรษฐีคนหนึ่งมาสู่ขอพอส่งตัวไปถึงบ้าน บุตรเศรษฐีผู้ที่มาสู่ขอนั้นบาปที่เอาโคลนตมเน่าเหม็น ใส่บาตรพระไว้ในชาติปางก่อนนั่นก็ทำให้กลิ่นตัวธิดาเศรษฐีนั้นเหม็นฟุ้งทั่วทั้งบ้าน จนคนทั้งหลายทนไม่ไหวทั้งคน ทั้งคนทั้ง คนทั้งหลายมีบุตรชายเศรษฐีเป็นต้นก็เกิดเกลียดชังอย่างร้ายแรง จนถึงกับส่งตัวกลับกันอยู่มาหลายวันก็ไปรับกลับมาอีก พอธิดาเศรษฐีนั้นเข้ามาถึงประตูบ้านก็มีกลิ่นตัวเหม็นตลบทางบ้านมาอีก แล้วก็ถูกส่งกลับไปอีกเป็นครั้งที่สองอยู่มาก็ถูกกลับมาอีกเป็นครั้งที่สาม ในครั้งที่สามนั่นคนทั้งหลายต่างก็พากันอดกลั้นความเกลียดชังไว้ แต่ข้างสามีนั้นไม่ยอมเข้าใกล้อยู่มาวันหนึ่งธิดาเศรษฐีนั้นได้พาบริวารห้าร้อย ขึ้นรถคนละคันออกจากเมืองไปเพื่อจะไปเที่ยวสวนอุทยานไปพบพระปัจเจกโพธิองค์หนึ่งกำลังจะเดินเข้ามาบิณฑบาตในเมือง ธิดาเศรษฐีนั้นจึงนึกในใจว่าเราคง ได้ทำบาปหนักไว้ในปางก่อนเป็นแน่นอนจึงได้มีกลิ่นตัวเหม็นได้กาดในเวลาเข้าไปถึงบ้านสามี และทั้งเป็นที่เกลียดชังอย่างยิ่งของสามีและคนทั้งหลาย บัดนี้เราควรจะทำบุญแก้คิดแล้วจึงให้หยุดรถ แล้วน้อมเอาอาหารดังข้าวหวานที่จะเอาไปกินในสวนอุทยานนั้นใส่บาตรพระปัจเจกโพธิ แล้วเอาดอกบัวใส่ขวาบาตร ปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้ามีกลิ่นตัวหอมเหมือนกับกลิ่นดอกไม้ ขอให้เป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลายเหมือนกับดอกไม้อันเป็นที่พอใจของชายหนุ่มหญิงสาวทั้งหลายฉะนั้น พระปัจเจกโพธิอนุโมทนาว่าจงสำเร็จดังปรารถนาแล้วพระปัจเจกโพธิก็เหาะขึ้นสู่อากาศ บ่ายหน้าไปสู่ภูเขาคันธมาศในป่าหิมพานต์ ธิดาเศรษฐีนั้นก็แลดูด้วยความปลื้มใจอัศจรรย์ใจอย่างเต็มที่ว่า พระองค์นี้เป็นผู้ประเสริฐแท้ขณะที่ยืนแลดูพระปัจเจกโพธิเหาะไปนั้น ปีติห้าประการก็เกิดขึ้นอย่างแรงกล้า เกิดมา เป็นอุปัชเชทกกรรมตัดเสียซึ่งบาปอกุศลในชาติก่อน ที่ให้ผลมีกลิ่นตัวเหม็นและเป็นที่เกลียดชังของคนทั้งหลายนั้นให้ขาดตอนไป เหมือนกับสายน้ำเที่ยวที่ไหลแรงมาตัดสายน้ำในแม่น้ำหรือในห้วยหนอง คลองบึงให้ขาดไปฉะนั้นขณะนั้นคนทั้งหลายมีสามีเป็นต้นต่างก็คิดขึ้นพร้อมกัน แล้วเร่งให้คนมาติดตามกลับไปบ้านพอเข้าถึงประตูบ้าน ก็มีกลิ่นหอมเหมือนกับกลิ่นจุนจันและดอกไม้ทิพย์ พุ่งออกไปจากกายของธิดาเศรษฐีนั้นทันทีต่อนนั้นไปธิดาเศรษฐีก็เป็นที่รักใคร่อย่างยิ่งของสามีและคนทั้งหลายจนตลอดอายุขัย เป็นอันว่าบุญใหม่เข้ามาตัดเสียซึ่งบาปเก่าของธิดาเศรษฐีนั้นให้ขาดไปด้วยประการชนี้ เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายจึงมีทุกข์สุขปะปนกันอยู่เสมอคือ คราวใดอุป อุปีละกกรรมฝ่ายบาปเข้ามาเบียดเบียนซึ่งบุญเก่า หรืออุปฆาตกกรรมฝ่ายบาปเข้ามาฆ่าซึ่งบุญเก่า อุปเททกกรรมฝ่ายบาปเข้ามาตัดซึ่งบุญเก่า อุปถัมภกกรรมฝ่ายบาปเข้ามาช่วยบาปเก่าที่ให้ผลอยู่แล้ว คราวนั้นก็เป็นทุกข์ ทำให้เจ็บไข้เสียทรัพย์สินเงินทองเกิดเรื่องเหตุการณ์ต่างๆ ถ้าบาปนั้นแรงก็ตัดบุญที่ให้มีอายุยืนนั้นขาดไป ทำให้ผู้นั้นถึงซึ่งความตายในระหว่างอายุ ยังไม่ถึงอายุขัย ถ้าคราวใด อุปีละกกรรมฝ่ายบุญเข้ามาเบียดเบียนบาปเก่า อุปฆาตกกรรมฝ่ายบุญเข้ามาฆ่าบาปเก่า อุปเททกกรรมฝ่ายบุญเข้ามาตัดบาปเก่า อุปถัมภกกรรมฝ่ายบุญเข้ามาสนับสนุนบุญเก่าคราวนั้นก็ได้เห็นความสุขความเจริญขึ้นที่เรียก ว่าเวลาบุญช่วยที่ป่วยก็หายที่นายก็รักถึงตายก็ไม่ตายดังนี้ ข้อที่ว่าถึงเวลาตายก็ไม่ตายนี้มีเรื่องที่ควรสาธกยกมาแสดงหลายเรื่องคือมีทั้งเรื่องจีนและเรื่องไทย ที่มีผู้จดจำไว้เล่าให้คนทั้งหลายฟังต่อๆมาเรื่องจีนนั้นมีมาว่า ครั้งก่อนโน้น มีชินแสหมอดูวิเศษคนหนึ่งทายจีนคนหนึ่งไว้ว่า ลือจะตาย ในภายในสามวันนี้เป็นแน่แท้ จีนนั้นได้ฟังแล้วก็เสียใจเดินร้องไห้กลับไปบ้านเมื่อเดินไปถึงวันที่สามก็ไปพบหญิง จีนคนหนึ่งกำลังจะกระโดดน้ำตาย จีนผู้ชายคนนั้นจึงเข้ามาขัดขวางห้ามตามไว้ แล้วจึงถามว่าเหตุไรจึงจะกระโดดน้ำตาย หญิงจีนคนนั้นก็ตอบว่าเหตุว่าอ้วยากอ้วยากจนนัก มีลูกน้อยๆอยู่คนเดียวผัวก็ทิ้งอัวไปอัวไม่มีอะไรจะเลี้ยงลูก อัวไม่รู้ว่าจะหาเลี้ยงลูกอย่างไร ว่าอยู่ไปก็มีแต่เป็นทุกข์ จะค้าขายก็ไม่มีทุน อัวจึงจะกระโดดน้ำตาย ว่าคิดว่าตายเสียดีกว่าอยู่ จีนผู้ชายคนนั้นจึงว่าถ้าอย่างนั้น อย่าตายเลยอัวจะให้ทุนลือไปค้าขายพอได้เลี้ยงลูก เพราะอัวหมอก็บอกว่าจะตายในวันนี้แล้ว ว่าจะไปบ้านก็ยังจะไม่ถึงเพราะยังอีกหลายวันจึงจะไปถึงว่าแล้วก็แก้ห่อเงินออกส่งให้หญิงจีนนั้นจนสิ้นหญิงจีนนั้นรับเงินแล้วก็กลับไปหาลูกด้วยความดีใจอย่างเหลือที่จะพรรณนา วายว่าจีนคนนั้น ก็ออกเดินทางต่อไป นึกดีใจอยู่เรื่อยไปว่าเราได้ช่วยชีวิตหญิงคนนั้นกับลูกไว้พอถึงเวลาบ่ายก็ไปถึงศาลเจ้าเก่าแห่งหนึ่ง แล้วก็แวะเข้าไปนอนพัก ด้วยความเหนื่อยอ่อนหย่อนกำลัง เมื่อนอนหลับไปสักครู่ใหญ่ก็ได้ยินเสียงเจ้าคือเทวดาที่ศาลเจ้านั้นร้องตะโกนบอกว่า จงลุกเร็ว จีนคนนั้นก็ตกใจลุกกระโดดลงไปจากศาลทันใดนั้นศาลเจ้า ก็หักโครมลงทันที จีนคนนั้นจึงนึกว่าถ้าเรายังนอนหลับอยู่เราก็ต้องถูกศาลเจ้าหักทับตายไปแน่ นี่เห็นจะเป็นบุญของเราที่เราได้ช่วยชีวิตหญิงคนนั้นไว้ คิดแล้วก็เดินทางกลับเพื่อจะมาต่อว่าซินแส เมื่อเดินทางกลับมาถึงสามวันก็กลับมาถึงซินแสซินแสได้แลเห็นก็ตกใจนึกว่าเป็นผีปีศาจ ทำท่าจะวิ่งหนีจีนคนนั้นก็ร้องห้ามไว้ว่าอัวไม่ใช่ผี อัวไม่ตาย ซินแสจึงถามว่า หรือได้ทำอะไรในเวลาเดินทางกลับไป จีนคนนั้นก็ตอบว่าได้ช่วยชีวิตหญิงคนหนึ่งไว้แล้วเล่าเรื่องให้ฟังดังที่แสดงมา ส่วนเรื่องไทยมีมาว่าคราวหนึ่งมีสามเณรองค์หนึ่งได้ข่าวว่ามารดาโยมผู้หญิงเป็นไข้หนัก จึงเข้าไปลาอาจารย์จะไปเยี่ยม อาจารย์จึงจับยามดูแล้วบอกว่าไปไม่ทันเสียแล้วเณร เพราะโยมหญิงได้ตายเสียก่อน เณรก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วก็กราบลาอาจารย์เดินร้องไห้ไปตามทาง ได้ไปพบปลาในร่องไถแห่งหนึ่งน้ำกำลังแห้งปลากำลังจะตาย เณรนั้นก็เกิดความสลดใจว่าปลาเล็กปลาน้อยเหล่านี้ก็จะตายเหมือนมารดาของเรา เราจะต้องช่วยเอาไปปล่อยในแม่น้ำใหญ่ให้ได้ คิดแล้วจึงกอบเอาปลาเหล่านั้น ใส่ในผ้าจีวรแล้วถือไปปล่อยในแม่น้ำเสีย ครั้นปล่อยแล้วก็ประกาศแก่เทวดาทั้งหลาย ว่าขอเทวดาทั้งหลายจงฟังเถิดฟังเถิดด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้ปล่อยปลาพ้นจากความตายในคราวนี้ ขอจงให้มารดาของข้าพเจ้าพ้นจากความตายให้ได้ ให้มีชีวิตยืนยาวอยู่ต่อไป ประกาศดังนี้ถึงสามครั้งแล้วก็รีบเดินทางต่อไปในขณะที่ปล่อยปลานั้น มารดากำลังจะสิ้นลมหายใจอยู่แล้วแต่กลับมีลมหายใจขึ้นอีกจนเป็นปกติแล้วก็ลุกขึ้นนั่งหาย เจ็บไข้ทันที เมื่อสามเณรไปถึง ก็ได้เห็นมารดานั่งกินข้าวสบายอยู่ก็กลับไปหาอาจารย์บอกว่ามารดาของผมไม่เป็นอะไร ผมไปถึงก็เห็นนั่งกินข้าวสบายอยู่ผมพักอยู่หลายวันจึงได้กลับมา พออาจารย์ได้ฟังก็คิดว่าตำราไม่แม่นเสียแล้วจึงโยนตำราเข้าไปในกองไฟ สามเณรได้กระโดดหยิบแย่งไว้ไฟได้ไหม้ตำราขาดเลขไปสามตัว ยังเหลือแต่เลขเจ็ดตัวคือเลขหนึ่ง ถึงเลขเจ็ดเท่านั้นตอนนั้นมาหมอดูเลขทั้งหลายจึงไม่แม่นเหมือนแต่ก่อนเพราะขาดเลขไปสามตัวดังนี้ ข้อนี้จะเห็นจริงอย่างไรก็ตามแต่ข้อสำคัญมีว่าเณรได้ช่วยชีวิตมารดาไว้ด้วยการปล่อยปลาดังที่แสดงมา ส่วนเรื่องในครั้งพระพุทธเจ้าก็มีปรากฏมาในเรื่องอายุวัฒนกุมาร ว่าครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่กุฏในป่าใกล้บ้านทีฆลัมพิกะ ตำบลหนึ่ง ในคราวนั้นมีพราหมณ์สองคนออกไปบวชเป็นฤาษีอยู่สี่สิบแปดปี คนหนึ่งกลัวจะขาดวงตระกูลจึงสึกไปมีภรรยาอีกคนหนึ่งยังบวชเป็นฤาษีอยู่ ต่อมาคนที่ยังบวชเป็นฤาษีอยู่นั้นทราบว่าสหายที่สึกไปได้บุตรภรรยาแล้วก็มาเยี่ยม พราหมณ์สองสามีภรรยาก็พากันกราบไหว้ฤาษีนั้นก็ให้พรว่าจงมีอายุยืน เวลาสองสามีภรรยาให้ลูกเล็กๆกราบไหว้ก็ไม่ได้รับคำให้พร จึงถามว่าเหตุไร ท่านจึงไม่ให้พรแก่ทารกลูกของข้าพเจ้าเหมือนกับให้แก่ข้าพเจ้าทั้งสอง ฤาษีนั้นตอบว่าเพราะทารกนี้จะตายในภายในเจ็ดวันนี้ พราหมณ์สองสามีภรรยาก็ร้องไห้อ้อนวอนมาขอ เจ้าจงช่วยชีวิตของลูกข้าพเจ้านี้ไว้เถิด ฤาษีนั้นตอบว่าเราช่วยไม่ได้พราหมณ์จึงถามว่าใครเราจะช่วยได้ฤาษีนั้นจึงว่า มีแต่พระสมณะโคดมเท่านั้นจะช่วยได้ พราหมณ์จึงอุ้มลูกพาภรรยาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้นไปถึงก็กราบลงแทบพระบาท พระพุทธเจ้าก็ทรงให้พรว่าจงมีอายุยืน แล้วพราหมณ์ก็ให้บุตรน้อยๆหมอบกราบพระพุทธองค์ก็ทรงนิ่งเฉยเสีย พราหมณ์จึงทูลถามว่าเหตุใดพระองค์จึง ไม่ให้พรแก่ทารกบุตรของข้าพระองค์ ตรัสตอบว่าเหตุว่าทารกนี้จักมีอันตรายแก่ชีวิตภายในเจ็ดวันนี้ พราหมณ์จึงทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอให้พระพุทธองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเถิดพระเจ้าข้า โปรดช่วยรักษาชีวิตแห่งทารกบุตรของข้าพเจ้าบุตรของข้าพระองค์ไว้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นจงพากันกลับไปจัดที่นั่งไว้รอบเตียงนอนของทารกนี้ แล้วเราจะส่งสาวกของเราให้ไปเจริญพระปริตป้องกันอันตราย พราหมณ์ก็ถวายบังคมลากลับไปตกแต่งอาสนะไว้ พระพุทธองค์ก็ทรง ทรงพระพระไป พระที่ไปนั้นมีจำนวนหลายองค์ด้วยกันได้พากันนั่งล้อมเตียงน้อยๆของทารก แล้วสวดพระพุทธมนต์ไปผลัดเปลี่ยนกันสวดอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ตลอดถึงเจ็ดวันยักษ์ที่ได้รับ พรจากท้าวเวสสุวรรณว่าให้มาจับทารกกินภายในเจ็ดวัน ก็เข้าไม่ได้พอถึงวันที่เจ็ดพระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จไปเทวดาทั้งหลาย ก็ไปประชุมกัน ยักษ์ตนนั้นก็ถอยห่างออกไปอยู่ไกลถึงสิบสองโยชน์ พระพุทธองค์ทรงกระทำพระปริตป้องกันอยู่ตลอดคืน พอเช้าวันที่แปดก็หมดเขตยักษ์ตนนั้นที่จะมาจับทารกนั้นกินตามคำสั่งของท้าวเวสสุวรรณ มารดาบิดาของทารกนั้นจึงอุ้มทารกนั้นเข้าไปหมอบกราบพระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงทรงให้พรว่า จงมีอายุยืนนานพราหมณ์นั้นจึงทูลถามว่า ทารกนี้ จักมีอายุยืนสักเท่าใด พระเจ้าค่ะตรัสตอบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปี พราหมณ์สองสามีภรรยาก็แสนที่จะยินดีได้ตั้งชื่อลูกว่าอายุวัฒนกุมาร ต่อมาอายุวัฒนกุมารนั้นก็เติบโตขึ้นได้เป็นอุบาสกนับถือพระพุทธศาสนา มีอุบาสกห้าร้อยเป็นบริวารภายหลังพระภิกษุทั้งหลาย จึงสนทนากันขึ้นในธรรมสภาว่าคงจักมีสิ่งที่ทำให้มีอายุยืนเป็นแน่ อายุวัฒนกุมาร ที่จักตายภายในเจ็ดวันจึงมีอายุยืนมาถึงเพียงนี้ เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบจึงเสด็จไปประทับที่ธรรมสภาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่จักให้มีอายุวัฒอายุวันนะสุขภระเจริญต่อไปนั้นมีอยู่ ได้แก่การทำบุญต่างๆมีการกราบไหว้ผู้ที่ควรกราบไหว้เป็นต้นตรัสดังนี้แล้ว จึงได้ตรัสเป็นคาถาจึงได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานะว่าอภิวาทนาสีลิสา เป็นต้นอันมีคำแปลว่าจัตตาโรธัมมานว่าธรรมทั้งหลาย คือพรสี่ประการอายุวันโนสุขังพรัง คือความมีอายุยืนหนึ่งความมีผิวพรรณดีหนึ่ง ความมีสุขกายสุขใจหนึ่งความมีกำลังกายกำลังใจหนึ่ง วัฏทันติย่อมเจริญอภิวาทนาสีลิสะ แก่บุคคลผู้กราบไหว้ซึ่ง เฒ่าผู้แก่มารดาบิดา ครูบาอาจารย์เป็นต้นและมีแก่ผู้มีการเคารพยำเกรง ต่อผู้ที่ควรเคารพยำเกรงคือผู้มีชาติตระกูลสูงกว่าตน หรือมีอายุมากกว่าตนหรือมีคุณธรรมสูงกว่าตนเป็นต้น ไม่ใช่เพียงแต่อันตรายแห่งชีวิตจะหายไปเท่านั้น ทั้งจะมีวรรณะสุขะพละประกอบไปด้วยจนตลอดอายุขัยดังนี้ ด้วยเหตุที่บุญกุศลทั้งหลาย อาจจะป้องกันภัยอันตรายแห่งชีวิตได้ดังเรื่องทั้งสาม ที่แสดงมาคือเรื่องจีนเรื่องไทยเรื่องอายุวัฒนกุมารนี้เป็นต้น เหตุผู้มีความเชื่อถือทั้งหลายจึงนิยมทำบุญอายุ ตั้งแต่โบราณมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ทั้งจะมีผู้ทำต่อไปอีกในภายภาคหน้าขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงวิจารณญาณพิจารณาตามหลักธรรม อันว่าด้วยกรรมสี่ประการ และเรื่องที่สามตามที่แสดงมานี้ไว้ให้แรงกล้า เพื่อจะได้รับอานิสงส์ทรงให้มีอายุวรรณะสุขภละ ไปตลอดกาลนานทั้งในวันนี้ ขอจงให้ท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งใจรับพระไตรสรณคมและศีลห้าเนื้อไว้แล้วนี้ จงนึกดีใจว่าเราได้มีอายุยืนมาจนถึงได้ทำบุญ โดยการได้รับพระไตรสรณคมและได้รับศีลห้าได้ฟังพระธรรมเทศนา ได้ถวายทายทานในคราวนี้เป็นบุญลาภอันประเสริฐของเราทั้งหลาย โยจะวัจจะจะตั้งชีเวตุติโย อาจมาหิโตเอกาหันชีดังสโย ท่านจงจำคำของพระพุทธองค์ไว้ว่าผู้ไม่มีศีล ถึงจะมีอายุอยู่ตั้งร้อยปีก็ไม่ประเสริฐเท่ากับผู้มีศีลที่มีอายุอยู่เพียงวันเดียว ดังนี้ไว้ด้วยเพื่อช่วยให้บุญกุศล แรงกล้าอันอยากเป็นปฏิภาหนุบายป้องกันเสียถึงอันตรายทั้งหลาย ทางขอ ให้ท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละทุกิภาราตรีการเทิน